การให้ทาน คือปกติของบัณฑิตในกาลก่อน ที่มีปกติสั่งสมบุญเป็นนิจ แม้มีทรัพย์น้อย มีวิกฤต หรือมีอุปสรรค ก็ไม่หวั่นไหวแต่อย่างใด ใจกลับหนักแน่น เพราะเชื่อมั่นในผลของทาน ที่จะอำนวยความสุข ความสำเร็จ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า รายนามเจ้าภาพถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน แด่คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายบอสตัน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 กัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพร สังวรและครอบครัว กัลยาณมิตรคุณแม่ปราณี กัลยาณมิตรจิราวดี กัลยาณมิตรอานนท์ศรีสุวรรณและกัลยาณมิตรนิกคอฟแมน กัลยาณมิตรแพมมี่ กัลยาณมิตรพอล และเด็กชายทีเจโรเช่ กัลยาณมิตรสำราญ กัลยาณมิตรล่าแก้วผลสุขและครอบครัว กัลยาณมิตรเกษม กัลยาณมิตรมันธนาสัตยาหุรักษ์และครอบครัว กัลยาณมิตรสภการสายชนพิทักษ์ กัลยาณมิตรธนกฤษ กัลยาณมิตรณัตการชาญปรีชากุลและครอบครัว กัลยาณมิตรณัฐพงศ์ กัลยาณมิตรดวงหทัย กัลยาณมิตรวรวัฒน์ กัลยาณมิตรสมนึกวิวัฒน์ยุคันและครอบครัว กัลยาณมิตรนู กัลยาณมิตรเวียงแก้วคูสกุลและครอบครัว กัลยาณมิตรคำพัว กัลยาณมิตรไตรคำนวรังสีและครอบครัว กัลยาณมิตรสิริน กัลยาณมิตรณัฐินีวงศ์วิทยเวชและเด็กชายภูริศประกอบชาติ กัลยาณมิตรอัธพร คุณพ่อวีรชัย คุณแม่นฤมลเรืองธรรมกิจ กัลยาณมิตรนันทนาบุญเถลิงศักดิ์ กัลยาณมิตรวิชาพรจันทร์ขอนแก่น และเพื่อนๆกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรน้ำทิพย์มั่งมี กัลยาณมิตรจันทนี เด็กหญิงอันนาดวงประทีปและกัลยาณมิตรพนารัตน์พึ่งรอด กัลยาณมิตรสุภาพรปัณณกิจการและครอบครัว กัลยาณมิตรไพฑูรย์ชาญและครอบครัว กัลยาณมิตรลีดา กัลยาณมิตรเนวี่เจียและครอบครัว กัลยาณมิตรบุษยมานทองสุข กัลยาณมิตรวรรณรวีและกัลยาณมิตรวีรวัฒน์มีทอง กัลยาณมิตรวชิระสุนันท์แสงทอง กัลยาณมิตรปวริสา กัลยาณมิตรสตีฟ ดูเซต กัลยาณมิตรอังสนาแซมเปิล กัลยาณมิตรประนัดดา คุณพ่อจวน และคุณแม่อุ่นชานุสิทธิ์ กัลยาณมิตรศิวัชยาพลอยงาม กัลยาณมิตรอรุณรัตน์ ณ สงขลา และกัลยาณมิตรการผูกบุญเชิด กัลยาณมิตรจีดาภามังคลพินโย ขออนุโมทนาบุญ กับมหาเศรษฐีผู้มีบุญทุกท่าน ขอทานกุศลนี้ เป็นพลวปัจจัย ส่งผลให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ เอาไว้สร้างบารมีอย่างมีความสุขไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ